ห้วงอวกาศรอบโลกของเราในยุคปัจจุบันเนี่ยมีดาวเทียมมากกว่า เจ็ดพัน ดวงที่อยู่ในวงโคจรนะคะ เพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจ มีทั้งดาวเทียมเพื่อการสื่อสาร เพื่ออุตุนิยมวิทยา รวมถึงดาวเทียมสำรวจทรัพยากร สุดยอด ไทยแลนด์เป็นดินแดนแห่งการเกษตรกรรมนะคะ มีการปลูกพืชเศรษฐกิจติดอันดับในฐานะคลังอาหารของโลก และเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงต้องมีการสำรวจจากระยะไกลด้วยการใช้ดาวเทียมนั่นเอง ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเทศไทยเราเนี่ยได้เริ่มจัดตั้งโครงการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติด้วยดาวเทียมนะคะ โดยเข้าร่วมกับองค์การนาซาแห่งสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ กับโครงการดาวเทียม Landsat โดย Landsat วันเนี่ยถือเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดวงแรกของโลก แล้วก็ต่อด้วยดาวเทียมสปอตนะคะ ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นมาโดยศูนย์ศึกษาอวกาศแห่งชาติฝรั่งเศส ร่วมกับประเทศในกลุ่มยุโรป แล้วก็ยังมีดาวเทียมมอสวัน ซึ่งอันนี้ถือเป็นดาวเทียมสำรวจพื้นพิภพและสมุทรศาสตร์ขององค์การพัฒนาอวกาศแห่งชาติญี่ปุ่น เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วงการวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ของไทยเนี่ยก็ได้ประกาศศักดาให้ชาวโลกได้รับรู้ค่ะ ด้วยการส่งดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกจากฝีมือคนไทย ขึ้นสู่ห้วงอวกาศได้สำเร็จค่ะ ทีออส ทู ดาวเทียมสัญชาติไทยที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยจำนวน ยี่สิบสอง ชีวิต ร่วมกับชาวต่างชาติที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างดาวเทียมค่ะ ทีออส ทู เนี่ยเขาถูกส่งขึ้นจากฐานที่ศูนย์อวกาศในเฟรนช์เกียนา จังหวัดโพ้นทะเลของประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ แล้วก็เข้าสู่วงโคจรเพื่อปฏิบัติภารกิจ ถือว่าเป็นดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกของไทยค่ะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการวางแผนพัฒนาประเทศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งทางด้านการจัดการน้ำ ด้านจัดการภัยพิบัติ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ และด้านความมั่นคง ที่สำคัญเนี่ย ทีออส ทู จะสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ และก็ดาราศาสตร์ของไทยให้เจริญรุดหน้าต่อไปค่ะ จากภาพ Pale Blue Dot ซึ่งถ่ายจากยาน Voyager วันนะคะทำให้คาร์ลเซแกน ศาสตราจารย์ทางด้านดาราศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงก้องโลก ได้ให้ข้อคิดไว้ว่า หากพวกเรามองโลกจากอวกาศ เราจะเห็นจุดสีฟ้าจางๆ อยู่กลางจักรวาลอันมืดมิด บนจุดนั้นมีคนที่เรารักเป็นที่ที่ใช้ดำรงชีวิต และพวกเราต้องช่วยกันรักษา เพราะมันคือบ้านหลังเดียวของพวกเราค่ะ สาระนานาน่ารู้เกี่ยวกับดาวเทียมเพื่อการเกษตรยังมีอีกหลากหลายมากมาย สามารถเรียนรู้ได้จากหนังสือหรือเว็บไซต์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนค่ะ เมื่อความรู้คืออาวุธไปให้สุดติดอาวุธให้ตัวเองกับการค้นหาความรู้จากสารานุกรมไทย สวัสดีค่ะ ฮะ มาแล้วเหรอ